กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในฟรี ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนครับมารับไปในส่วนของโค้ดส่วนลดนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูรหัสโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคมาดูซิว่ารหัสโค้ดนี้จะเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆทุกคน ก็รหัสโค้ดนี้จะเป็น เอ็ม เอ็ม คิว เก้า นะครับให้เพื่อนๆทุกคนครับคัดลอกในส่วนของตรงนี้นะครับหรือว่าจำเอาก็ได้นะเพื่อนๆทุกคนเป็นรหัสโค้ดที่ไม่ได้ยากเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้มี flash sale ด้วยนะวันอาทิตย์นะครับมี flash sale ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคเดี๋ยวค่อยว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับโค้ดก่อนดีกว่านะครับพอเพื่อนๆได้คัดลอกโค้ดตรงนี้มาแล้วใช่ไหมเพื่อนๆและก็ให้เพื่อนๆทุกคนเข้าไปที่ว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็ใส่รหัสโค้ดได้เลยนะครับมาดูซิว่ารหัสโค้ดนี้จะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อน โอเคนะครับทุกคนก็รหัสโค้ดนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่เนาะก็ยังไงอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับทุกคนใครได้ไปมากน้อยเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับมาดูในส่วนของไม่ใช่ส่วนของมาดูที่ว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะเพื่อน วันนี้เราได้มาห้าสิบห้าฟรี ไอ ดีนะครับทุกคนมาดูซิว่าในงบห้าสิบห้านี้สามารถจัดเป็นในส่วนของอะไรได้มั่งนะครับทุกคน ก็ flash sale นะครับมีกล่องจุ่มนะครับแล้วก็มือสมัครเล่นนะครับแล้วก็อัพเลเวลเจ็ดตึงนะครับน่าจะมีอยู่แค่สามตัวนี้นะครับประมาณนี้นะในส่วนของ flash sale นั้นเพื่อนวันอาทิตย์นะเออในส่วนของวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆคนโอเคนั้นเพื่อนมาดูซิว่างบห้าสิบห้าสามารถจัดเป็นในส่วนของอะไรได้มั่งนะครับก็ อ่ามีมือสมัครเล่นนะครับที่ได้แล้วก็นอกนั้นไม่ได้เลยว่ะเพื่อนๆนะครับ ดูขอดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะครับไม่รู้ว่า แค่สมัครเล่นหรือเปล่าแล้วก็มีไม่ได้เว้ยหกเก้า หมัดไอดีหมัดไม่ได้ว่ะเพื่อนๆโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ flash sale หน่อยกันนะครับ สมัครเล่นนะครับเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลืออยู่สามสิบสามเอาเวลเจ็ดตึงอะฮะ สี่สิบสี่ลดไปเท่าไหร่อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆอัพเลเวลเจ็ดตึงเราได้ลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าครึ่งๆเลยสิเนี่ยเพื่อนๆลองเข้าไปดูหน่อยนะว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับได้กันคนละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีกล่องจุ่มนะครับกล่องจุ่มแปดเก้าลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ สมัครเล่น ลดไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเพื่อนเราได้มาห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวจัดเป็นในส่วนของ อัพเจ็ดตึงแล้วกันนะครับลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนลดเยอะมากเลยนะเพื่อนยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับโค้ดแล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์ใน flash sale หน่อยนะครับว่าลดไปกันคนละกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อนๆโอเคขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับเพื่อนคนไม่รีรอละเดี๋ยวนี้จะรีวิวในส่วนของอัพเลเวลเจ็ดตึงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะเอามาแจกให้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคมาจัดเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ได้จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะได้ ไอ ดี เป็นเชื่อมอะไรนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับทุกคนเราก็ได้เป็นในส่วนของ ไอ ดี เชื่อม จี จี มาอีกแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวยังไงนะครับขออนุญาตเอา ไอ ดี นี้นะครับไปล็อกอินสักครู่แล้วกันเนาะเดี๋ยวไงเราวาร์ปไปเจอที่หน้าเกมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะรีวิวดูแล้วกันนะว่าปืนอัพเราจะได้เป็นในส่วนของอัพอะไรมั่งนะเพื่อนแล้วก็จะมีอัพทั้งหมดกี่กระบอกแล้วก็จะมีแฟชั่นอะไรเท่ๆให้เราดูหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไงวาร์ปเจอที่หน้าเกมเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนทุกคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี อัพเลเวลเจ็ดที่จัดมาจาก flash sale นะครับลดไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวปืนอัพนะครับทุกคนก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์และกันเนาะเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับทุกคนกดหรือยังกดยังเพื่อนกดยังโอเคคงกดกันแล้วแหละโอเคนะครับทุกคนก็มาเดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของกระบอกแรกให้เลยละกันนะครับทุกคนกระบอกแรกให้เป็นในส่วนของกอซ่าอัพเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนเน่นะครับมาต่อเลยนะครับกระบอกที่สองครับเป็น เอ เอ็น นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะครับนานๆที่จะได้เอามารีวิวสักหนึ่งครั้งนั้นเพื่อนไม่ค่อยมีเห็นเท่าไหร่นะมันทำไมวะเพื่อนคนมันไม่ค่อยฮิตกันหรือว่ายังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยทีเออ <laughs> นะครับเพื่อนคนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะทำไมคนถึงไม่ค่อยหยิบจับ เอ เอ็น เล่นกันนะเออนานๆทีผมก็มารีวิวกันนะเพื่อนโอเคครับไปกระบอกที่สามเลยแล้วกันนะครับเป็น พี เก้าสิบ อัพเจ็ดนะครับหรือว่าปืนอัพเลเวลใหม่นะเพื่อนๆใน ไอ ดี นี้ก็มีนะครับและในส่วนกระบอกที่สี่ครับให้ยกให้เป็นในส่วนของ ฟาร์มาร์อัพเจ็ดนะครับทุกคนเฮ้ยเอาดีคุ้มนะ ไอ ดี เนี้ยทุกคนแฟชั่นก็เท่เห็นไหมแล้วก็มีในส่วนของโทก้อนใหม่ด้วยนะครับทุกคนและ ไอ ดี นี้ก็มีในส่วนถึงเป็นในส่วนของซองอ่าเป็นซองหิมะนะครับไม่มีซองม่วงนะครับทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็น skin โทก้อนใหม่อ่าถ้าจะไม่ผิดอันนี้มันชื่อแบ็คชาร์ปอะไรสักอย่างแหละนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับแล้วส่วนถ้าแปลงกายก็เป็นในส่วนของนารูโตะนะเพื่อน ไอ ดี นี้มีนารูโตะนะเออ <laughs> นะครับโอเคก็ได้ทันชุดนารูโตะนะ ไอ ดี นี้นะครับนี่ ไอ ดี นี้จะมีชุดถ้าแปลงกายแล้วก็อ่าปืน เอ็ม โฟร์ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะต้องใช่แน่ๆใช่แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าเติมก็เยอะอยู่นะครับขออนุญาตกลับร่างเดิมกันแล้วกัน <laughs> ถ้าเติมก็เยอะอยู่นะครับทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ไอ ดี เนี้ยโคตรจะคุ้มนะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้ถ้าไงเงิบจำได้จำได้นี่จำได้ <laughs> ปั่นดีนะท่าเนี่ยชอบดีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นของบูย่าพัทซีซั่นหมีหมีอะไรสักอย่างนะเพื่อนก็จำไม่ได้นะทุกคนและที่สำคัญนะเพื่อนทุกคนเห็นไหมดูตามช่องนะครับคือเขาได้ทำการปลด Booyah Pass มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ที่เหลือก็เพื่อนๆไปทำขั้นกันเอาเองนะครับแต่ไม่รู้จะทำขั้นทันถึงชุดหรือเปล่านะเออจะหมดสิ้นเดือนอยู่แล้วนะครับทุกคน <laughs> ยังก็ทำๆนะครับเผื่อได้พวกอ่าซีซั่นนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ใช่ไหมเพื่อนทำๆไปเถอะนะครับเผื่อได้เนาะเผื่อได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ถาวรมาเล่นกันนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็ถ้าเติมนะเพื่อนมองโดยรวม ไอ ดี นี้คุ้มนะครับทุกคนก็ สำหรับใครที่จะไปจัดตามนะเพื่อนก็ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี Up Level เจ็ด ตึงนะครับหรือว่า ไอ ดี ปืนอัพนั่นเองนะครับทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปดู flash sale ด้วยนะเพื่อนว่าได้ไปคนละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะเพื่อนโอเคมีเพียงประมาณเท่านี้แหละเพื่อนๆก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับก็ยังไงนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะเพื่อนฝนตกบ่อยมากนะครับช่วงนี้โอเคยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยละกันเนาะก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผม เช็ดคอ เช็ดคอไปทีนี่โอเคเพื่อนยังไงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ